สวัสดีครับ ป๊อปจาก Tongchin Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตอนสมัยเด็กของเพื่อนผมคนหนึ่งครับ แล้วก็เหมือนเดิม ผมจะเอาตัวเองไปแทนบุคคลที่หนึ่งแล้วเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังกันเนี่ย ผมฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่อง Tongchin ด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นอันการเสียเวลา เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าสมัยปี 2540 เนี่ย ผมอยู่บ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่เป็นตึกแถวในหมู่บ้าน คือหมู่บ้านผมจะเป็นตึกแถว แล้วตัวบ้านของผมเนี่ย ด้วยความที่ คุณพ่อคุณแม่ซื้อไว้2ห้องติดกัน เราก็เลยทุบผนังตรงกลางทิ้ง ก็จะเป็นบ้านตึกแถวที่เป็น2ห้อง คือหน้าบ้านก็จะเป็นถนนหมู่บ้านครับ แต่หลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นทุ่งโล่งๆ คือช่วงหน้าร้อน คนงานเขาก็จะเผาหญ้าแล้วทำเป็นสนามฟุตบอลกัน คือไอ้ทุ่งโล่งๆเนี่ยใหญ่พอๆกับสนามฟุตบอล1สนามนะครับ แล้วถัดจากทุ่งโล่งๆไปเนี่ยก็จะเป็น บ่อน้ำ ที่มีต้นไม้ขึ้นรกเต็มไปหมด เราตอนนั้นผมจะเรียกว่าบ่อตัวเหี้ย เพราะตัวเหี้ยตรงนั้นเยอะมาก แล้วก็ข้างๆบ่อตัวเหี้ยก็จะมีบ้านอีกหลังหนึ่ง แล้วทีเนี้ยบ้านผมเนี่ย คือตอนหน้าฝนน่ะ ไอ้ตรงทุ่งโล่งๆเนี่ยก็จะมีหญ้าขึ้นเต็มใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะเป็นน้ำขังประมาณครึ่งแข้ง แล้วช่วงหน้าฝนเนี่ยด้วยความที่ผมเป็นเด็กอ่ะ ผมก็ชอบ ติดกระชอนไปอันหนึ่งแล้วก็ไปตักปลากัดที่มาตามแบบ ท่อน้ำอ่ะ เคยทำกันบ้างไหมตอนเด็กๆที่แบบ ไอ้เหี้ยบ้านน้ำท่วมแต่แบบเสือกดีใจออกไปตักปลากัดกันอะ แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งครับที่ คือเด็กๆเนี่ยผมจะโดนบังคับให้นอนประมาณทุ่มถึง2 ทุ่ม แล้วช่วงเย็นน่ะ ผมต้องอาบน้ำแล้วไอ้ห้องน้ำของบ้านเนี่ยก็อยู่ติดกับกำแพงหลังบ้าน ซึ่งไอ้ตรงกระจกข้างห้องน้ำอ่ะก็เห็น ไอ้ทุ่งตรงเนี้ยที่ผมเล่าทุ่งหลังบ้านผมอ่ะที่น้ำขังอยู่ แล้วมันเป็นเรื่องปกติของหมู่บ้านผมมากเลยครับที่คนงานที่มาทำงานในหมู่บ้านเนี่ย จะเอาไฟฉายส่องกบ สวมหัว แล้วไปตีกบกันน่ะไปจับกบกันเพื่อจะมาปิ้งกินกันเว้ย คือมันเป็นภาพที่เห็นจนชินตาว่าไอ้ทุ่งเนี่ยช่วงหน้าฝน เราก็จะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดใช่ไหมแล้วก็จะเห็นไฟเนี่ยเดินดุ่มดุ่มดุ่มเดี๋ยวก้มบ้างเดี๋ยวเงยบ้างเดี๋ยวก้มบ้างเดี๋ยวเงยบ้างคือเห็นอย่างนี้มาตลอด แต่วันนั้นนะครับ ตอนที่เราอาบน้ำเพิ่งเสร็จกำลังจะออกจากห้องน้ำเพื่อที่จะไปเตรียมตัวนอนใช่ไหมครับ เราก็หันออกไปมองทางหน้าต่างเว้ย ฝนมันกำลังแบบปล่อยๆอ่ะเราก็เห็นดวงไฟดวงหนึ่งละคืออ่ะคงมีคนงานมาจับกบกัน แต่ดวงไฟดวงเนี้ยแม่งแปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่า คือไอ้ไฟส่องกบที่คนงานเขาใช้กันนะครับจะออกเป็นสีเหลือง นวลๆแบบสว่างสว่างเหลืองสว่างสว่างหน่อยอะ แต่ไอ้ไฟดวงเนี้ยแม่งเป็นสีส้มเว้ย แล้วมันไม่เหมือนไฟ หัวไม่เหมือนไฟส่องกบอะคือไฟส่องกบมันจะแบบเปิดตลอดถูกไหม แต่ไอ้ไฟดวงเนี้ย เดี๋ยวมันก็ดับเว้ย แล้วเดี๋ยวมันก็ติดแล้วก็ค้างอยู่นั้นสักพักหนึ่งแล้วมันก็ดับแล้วมันก็ติดเป็นอย่างนี้อยู่เว้ย ค้างอยู่ไกลๆแล้วเราเห็นอยู่ไกลๆเลย อ่ะ เราก็ไม่คิดอะไรด้วยความเป็นเด็กเราก็รีบเดินเข้าห้องนอนแล้วแบบต้องรีบไปนอนเพราะกลัวพ่อแม่ด่า ก็นอนไปคืนนั้นก็ผ่านไปไม่มีอะไรครับ พอตื่นเช้ามาเราก็ ช่วงนั้นเรียนอยู่ประมาณปครับป.1 ป.2เราก็ไปโรงเรียนแล้วก็กลับมาแล้วรูทีนเราก็เหมือนเดิมครับคือ ถือกระชอนออกไปจับปลากัดกลับมาอาบน้ำแล้วนอนเข้าใจไหม ไอ้วันถัดมาที่เราอาบน้ำอยู่เนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมครับเราก็หันออกไปมองไอ้ตรงทุ่งโล่งๆที่อยู่หลังบ้าน เราก็เห็นไฟเว้ย ไอ้ไฟดวงสีส้มๆเมื่อคืนน่ะที่ติดบ้างดับบ้างเนี่ย ตอนเนี้ยมันดวงใหญ่ขึ้นแล้วมันอยู่ใกล้บ้านเรามากขึ้น เราก็ยืนจ้องไปสักพักหนึ่งเว้ย แล้วทีนี้เราก็เห็นไฟดวงเนี้ยขยับ คือก็เป็นปกติครับเวลาคนส่องกบอ่ะเขาก็จะก้มเงยก้มเงยแล้วก็หากบหาเขียดไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ไอ้ไฟดวงนี้ขยับฟืบ ฟืบฟืบแต่ ลักษณะการขยับมันแปลกๆเว้ย คือมันเลื่อนอ่ะมันเลื่อนเหมือนมีคนเอาอะไรมาจับแล้วเลื่อนมันไปแบบ ลื่นๆอ่ะเข้าใจฟีลไหมคือแม่งฟืบ ฟืบดับ เปิดฟืบดับเปิดฟืบดับเปิดอะไรอยู่ประมาณเนี้ย เราก็รู้สึกสงสัยเว้ยเราก็ เดินเราก็วิ่งไปเรียกแม่บ้านตอนนั้นเรามีทั้งแม่บ้านคนหนึ่งที่เป็นทั้งพี่เลี้ยงและเป็นแม่บ้านด้วย เป็นคนงานชาวต่างชาตินะครับชาวพื้นบ้านของเรา เราก็ไปเรียกเขามาแล้วก็ มาดูไอ้ไฟเนี่ยที่เราเห็นแต่พอแม่บ้านคนนี้มาเราก็ไม่เห็นไฟดวงนั้นละ เราก็ยืนยันกับแม่บ้านว่าเฮ้ยเราเห็นไอ้ไฟดวงนี้แปลกๆจริงๆเราเลยแบบ ไปเรียกพี่เขามา อ่ะ พอไม่มีอะไรแม่บ้านก็ ส่งเราเข้าห้องนอนแล้วเราก็นอน วันถัดมาถัดมาแล้วเราก็ทำตามปกติอย่างนี้ไปทุกวันครับแต่ 3-4 วันแล้วเราที่เราไม่เห็นไอ้ไฟที่แบบติดๆดับๆคือ จะเห็นก็แค่อย่างมากก็คือเป็นไฟส่องกบธรรมดาที่ก้มเงยก้มเงยแล้วก็เดินเหมือนคนปกติอ่ะ ก็เป็นอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆพอมีอยู่วันหนึ่งเราลืมเรื่องไอ้ไฟแวบๆเนี่ย ลืมไปละ เราก็กำลังจะเช็ดตัว เราคือเพิ่งอาบน้ำออกมาแก้ผ้ายืนอยู่หน้าห้องน้ำก็กำลังจะเช็ดตัวแล้วก็จะใส่เสื้อ ไป เพื่อไปเตรียมนอนแต่วันนี้คือ มีคุณพี่แม่บ้านเขามาช่วยเช็ดตัวแล้วก็ช่วยแต่งตัวผมด้วย ก็เลยยืนแต่งตัวกันยืนเช็ดตัวยืนแต่งตัวกัน ผมก็หันไปทางไอ้ทุ่งข้างหลังบ้านเว้ย แล้วก็เจอไอ้ไฟสีส้มๆเนี่ย ลอยไปลอยมาลอยไปลอยมา เออ ติดติดดับดับๆอยู่อย่างนั้น เราก็สะกิดพี่แม่บ้านเลยเว้ยว่า พี่พี่ ดูนั่นดิ พอพี่แม่บ้านหันไปปุ๊บพี่แม่บ้านหน้าตาเหลอหลาเลยเว้ย แล้วก็รีบจูงมือเราอะวิ่งเข้าห้องเว้ย เราก็ถามว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นพี่แม่บ้านบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร แล้วก็ส่งเราเข้านอนแล้วพี่แม่บ้านก็ออกไป ตื่นเช้ามาครับแม่ก็มาถามเราว่า เห็นเหรอเห็นไฟแปลกๆเหรอ เราก็บอกว่าเออใช่เราก็บอกว่าเออใช่เห็นพร้อมกับพี่แม่บ้านคนนี้แม่ก็เออพยักหน้าพยักหน้าแล้วก็บอกว่า ไม่มีอะไรหรอกก็แค่คนส่องกบอะเอออะไรประมาณนั้นเราก็อ่ะโอเคไปเรียนแล้วกลับมา พอกลับมาถึง บ้านเนี่ย แม่บ้านก็เหมือนแบบยืนบ่นๆว่า ไอ้ผ้าที่ตากไว้อะเหมือนไปเลอะโคลนเลอะอะไรสักอย่างที่แบบเหม็นเน่ามากๆอะ ก็เห็นเขาบ่นๆกันบ่นๆกัน แล้วแม่บ้านก็หันมาหาผมแล้วถามว่า คุณหนูคุณหนู คุณหนูเห็นไฟเมื่อคืนเหมือนที่ฉันเห็นใช่ไหมคะ เราก็บอกใช่ใช่ใช่เราก็เห็นอยู่ด้วยกัน แล้วแม่บ้านก็หันไปหาแม่เว้ย แล้วก็บอกแม่ว่าเนี่ยคุณผู้หญิง หนูบอกแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้น เราไอ้ด้วยความเป็นเด็กเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเว้ยเราก็เลยถามไปว่า อะไรเหรอเกิดอะไรขึ้นเหรอ คุณแม่ก็บอกว่า ก็ แม่บ้านน่ะสิคิดว่า ไอ้ไฟที่เห็นกันเมื่อคืนคือกระสือ แต่แม่คิดว่าแม่งคงไร้สาระไม่มีอะไรหรอกอย่าไปคิดมาก เราก็หลังจากนั้นเราก็ อ่ะไม่คิดอะไรแบบกระสือเหรอกระสือคืออะไรคือตอนนั้นยังไม่รู้จัก ด้วยซ้ำว่ากระสือแม่งคืออะไรเว้ย แต่ไอ้เรื่องนี้คือแม่มาเล่าให้ผมฟังอีกทีหนึ่งตอนผมโตแล้วว่าเด็กๆผมเคย มีอะไรแบบนี้แล้วมันก็ยังเป็น ความทรงจำเลือนลางอยู่ในหัวของผมจนถึงทุกวันนี้ครับ เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ ถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่ม subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่ม subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปของช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ